พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภคาวโหติโลกนาทังรัตนตยังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มินะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุน ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธ
ภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก
ปัจ
จตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
โอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สา
มิชิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาทิดัง
จตาริปุริสยุคานิ
อัฏฐ
ปุริส
บุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอา
หุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลี
นิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
อเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริส
วัน
โนปทเวปปาโสทังตังนามาสามิหริสวันนังปทเว
ปภา
สังตยาชโคตาวิหาเลโมราติงเยพระมนาเวทคุสัม
ธรรม
เมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานัง
นามาตุโพธิ
ยานะโมวิโมตตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตัง โมโลวาสมะกัปปะเยติ สักเคกาเมจะโรเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน เทเประเทชคาเมตโรวนาคาเน เกหะวะตุเมเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชระธรวิสเมยขคันทปนาคา เททันตาสันติเกยังโมนิวรวัจนังสาทวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทัน ตา อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันนการวเสนะ เดือนมีนาคมวันที่ วันที่ ยี่สิบสี่ ทินังวรวเสนะ ปะนะวันอาทิตโทติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนา ตันเลเขตัส ตัตตภาติ สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่ปรินิพพานในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษาปัจจุบันสมัย นับตามสุริยคติตรงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาคม หากนับตามจันทรคติตรงกับวันอาทิตย์ ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสี่ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ปีเถาะ พระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันบัณฑิตพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ บัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายภายใน มีพระธรรมวชิระโมลีผู้เป็นเจ้าผู้เป็นเขาเป็นประธาน ภายนอกมีอาจารย์ชวลิตจิตภักดีเป็นเขาเป็นฝูงผู้เฒ่า และผู้หนุ่ม ซุ่มหมู่เศร้าเมืองพร้อมกันมานั่นเนื่องโฮมเอา มาสักการะบูชาเจ้า องค์พุทโธผู้ประเสริฐ องค์ล้ำเลิศในโลกโลกาองค์พระสัมมาผู้หูแจ้งแสดงธรรมให้ไขซอง ให้เป็นเหตุข้องได้ทรงอยู่สู้ขึ้นสู่พระนิพพาน พระศรีสมุทร พระศรีสัมปยุตตญาณองค์ลำ เพี้ยนพำบำเพ็ญมา ได้ตรัสรู้เป็นพระศาสดา ได้ตรัสรู้เป็นพระสัทธาพระศาสดาจารย์เจ้า ให้มานั่งอยู่เหนือเก่า เซิ้นเจ้านอพุทโธ องค์พระสัพพัญญูเจ้ามีเงาศาสนา ผู้ข้าขออาราธนาองค์พระมหามุนี ศรีสัพพัญญูองค์เป็นเข้าจอมพระอรหันตาองค์เอกโลกได้ลือซ่าจงมาผายโผด ผู้ข้าขออัญเชิญองค์พระศรีรัตนไตรแก้วสัพพัญญูดวงประเสริฐ เลิศล้ำแล้วคุณแก้วหน่วยสาม ขออัญเชิญคุณโนเจ้าองค์ญาพอ พระเจ้าใหญ่เก้าตื้อผู้องค์อาจ หานกาม่านคามนเสด็จ ผู้สนาเข็นหอนอาณาท่อนเมตตายิ่ง องค์เป็นมิ่งบ้านจมขวัญเมือง องค์ผู้มีฤทธิ์ที่เอื้องสะพูออกมาสู่สถานหลวง ให้คนทั้งปวงได้ขาบไหว้บูชาองค์พระแก่นไทยพระยอดคุณ องค์สิทธิวิบูลย์พระรัศมีโอภาส ตนองอาจในโลกโลกา ตนเป็นพระศาสดาตนเป็นพระสัทธาของเทวราชอินตา และเทวดาทุกหมู่